รถยนต์ระบบเกียร์อัตโนมัติกำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก เนื่องจากใช้งานง่าย มีความสะดวกสบายมากกว่าระบบเกียร์ธรรมดา ไม่ต้องคอยเหยียบคลัตช์หรือเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าระบบเกียร์อัตโนมัติก็มีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่ถึงกับทำไม่ได้เลยซะทีเดียว แต่หากทำแล้วอาจส่งผลให้อายุการใช้งานของชิ้นส่วนภายในชุดเกียร์สั้นลงนั่นเองค่ะ 5 เรื่องต้องห้ามของรถเกียร์อัตโนมัติ 1. เร่งเครื่องสูงแล้วเข้าเกียร์ D การขับรถแบบนี้มักถูกใจสายซิ่ง เพราะทำให้รถพุ่งตัวออกไปได้รวดเร็วทันใจค่ะ แต่อย่าลืมว่าจะทำให้เกิดความเสียหายกับชุดเกียร์และเพลาขับ รวมไปถึงยางรถยนต์ที่จะเกิดการสึกหรอสูงด้วยค่ะ 2. คิกดาวน์บ่อยๆ ถึงแม้ว่าเกียร์อัตโนมัติจะถูกออกแบบมาให้มีระบบคิกดาวน์เพื่อเรียกกำลังเครื่องยนต์ให้รถพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่การคิกดาวน์บ่อยๆ จะทำให้ระบบเกียร์ทำงานหนักค่ะ ส่งผลให้ชิ้นส่วนในชุดเกียร์เกิดการสึกหรอและเสียหายได้ และอายุการใช้งานก็จะสั้นลงเช่นกันค่ะ 3. เข้าเกียร์ N แล้วปล่อยให้รถไหล การทำแบบนี้อาจเกิดจากความเคยชินของผู้ที่เคยขับรถเกียร์ธรรมดามาก่อน แต่สำหรับเกียร์อัตโนมัติ การทำแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ต้องห้ามค่ะ เพราะการเข้าเกียร์ N จะทำให้ระบบหยุดการจ่ายน้ำมันเกียร์ ซึ่งช่วยในการหล่อลื่นชุดเกียร์ในขณะที่ชุดเกียร์ยังคงหมุนอยู่ ตามการทำงานของล้อ ส่งผลให้เกิดความร้อนสูงมากกว่าปกติ และทำให้เกิดความเสียหายในชุดเกียร์ตามมาค่ะ 4. เข้าเกียร์ P ขณะติดไฟแดง กรณีติดไฟแดงไม่นาน ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเกียร์ก็ได้ค่ะ สามารถใช้เกียร์ D เหมือนเดิม แล้วเหยียบเบรกค้างไว้ก็พอ แต่หากติดนานจนเมื่อยก็สามารถเข้าเกียร์ N แล้วใส่เบรกมือเพื่อป้องกันรถไหลแทนได้ ไม่ควรเข้าเกียร์ P ขณะติดไฟแดง เพราะเกียร์ P มีไว้สำหรับการจอดรถที่ดับเครื่องยนต์ หรือการจอดรถหยุดนิ่งเพื่อลงจากรถ เมื่อเข้าเกียร์ P สลักล็อกในชุดเกียร์จะทำงานทำให้รถไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ หากเกิดเหตุโดนชนท้ายจะทำให้ระบบเกียร์เสียหายหนัก อีกทั้งในรถบางรุ่น การเข้าเกียร์ P ยังเป็นการปลดล็อกประตูทั้งหมด ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายจากผู้ไม่ประสงค์ดีอีกด้วยค่ะ 5. ลากรถที่เสียแบบล้อหมุน การลากรถเกียร์อัตโนมัติ สิ่งที่สำคัญคือ รถขับเคลื่อนด้วยล้อไหนต้องยกล้อนั้นขึ้นไม่ให้มีการหมุน เช่น หากเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า ต้องยกล้อหน้าขึ้นให้พ้นพื้นถนน เพราะส่วนใหญ่รถที่จำเป็นต้องถูกลากมักไม่สตาร์ทเครื่องยนต์ทำให้ปั๊มน้ำมันเกียร์ไม่ทำงาน หากล้อหมุนจะทำให้ชุดเกียร์และฟันเฟืองต่างๆทำงานโดยไม่มีการหล่อลื่น ส่งผลให้เกิดการเสียดสี และทำให้เกิดความร้อนสูง หากลากไประยะทางไกลๆ ชุดเกียร์มีสิทธิ์พังแน่นอนค่ะ แต่หากจำเป็นต้องลากแบบล้อหมุน แนะนำให้ลากไปช้าๆ อย่าให้เกิน 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับชุดเกียร์ให้มากที่สุดค่ะ